พี่ป๊อปทำอะไรเนี่ยแล้วจะเสียงดังทำไม
ทำไมถึงเอาแต่ใช้แม่ทำนู่นทำนี่ซื้อนู่นซื้อนี่ล่ะปาล์มฮะ
ก็หนูแค่อยากให้แม่ได้ออกกำลังกายไงมันจะเป็นอะไรไป แม่ หนูดูทีวีอยู่แม่จะเดินไปเดินมาทำไมเนี่ย หนูว่าแม่เอาผ้าไปตากดีกว่าในเครื่องซักผ้าน่าจะซักเสร็จแล้วแหละ
อ๋อได้ได้ได้จ้ะ
อะไรเนี่ยปาล์ม ปาล์มกินผลไม้ดูทีวีอยู่แท้ๆก็เห็นอยู่ว่าแม่กำลังกวาดบ้านอ่ะ ตากผ้าแค่นี้ทำไมไม่ไปตากเองทำไมต้องให้แม่ไปตากด้วย
เออแม่วันนี้เป็นวันหยุดแล้วก็เป็นวันเงินเดือนออกด้วยอ่ะหนูว่าเรามาทำอะไรที่บ้านกินกันไหมยังไงแม่เนี่ยช่วยไปซื้อของให้หน่อยนะ
อ๋อได้จ้า
เออแม่ลืมไปเลยว่าสบู่กับยาสระผมในห้องน้ำก็หมดแล้วว่ายังไงฝากแม่ซื้อมาให้ด้วยนะคะ
รู้แล้วจ้าเดี๋ยวแม่แวะซื้อมาให้นะ
ค่ะ พี่ป๊อปทำอะไรเนี่ยแล้วจะเสียงดังทำไม
ปาล์ม ปาล์มใช้งานแม่อีกแล้วนะปาล์มก็ว่างอยู่เนี่ยไปซื้อของที่ตลาดแค่นี้ทำไมไม่ไปเองแล้วนี่อะไร ของใช้ส่วนตัวก็ยังให้แม่ซื้อให้อีกเหรอ ทำไมถึงเอาแต่ใช้แม่ทำนู่นทำนี่ซื้อนู่นซื้อนี่ล่ะปาล์มฮะ
ก็หนูแค่อยากให้แม่ได้ออกกำลังกายไงมันจะเป็นอะไรไป
เป็นอะไรงั้นเหรอปาล์ม เรารับแม่ของปาล์มมาอยู่ที่นี่เพื่อให้อยู่อย่างสุขสบายไม่ใช่ให้มาลำบากแบบนี้ นี่อะไร ปาล์มใช้แม่ทำนู่นทำนี่อยู่นั่นแหละ
ก็ใช่เมื่อก่อนก่อนที่แม่จะย้ายมาอยู่ที่เนี่ยแม่ทำทุกอย่างเองตลอดแต่พอแม่มาอยู่ที่เนี่ยเราไม่ให้แม่ทำอะไรเลยแล้วพี่รู้ไหมว่าแม่รู้สึกยังไง
เออเดี๋ยวแม่ไปเปิดเองนะพวกแกกินกันเถอะ
อ๋อแม่ไม่ต้องครับแม่นั่งกินก่อนเลยเดี๋ยวผมไปดูเองครับ ปาล์มมาช่วยยกของหน่อย
น่าจะเป็นของที่หนูสั่งไว้อะค่ะเดี๋ยวหนูไปช่วยพี่ป๊อปก่อนนะคะ
เออเดี๋ยวแม่ไปช่วยยกดีกว่านะ
โอ้ยไม่เป็นไรค่ะแม่นั่งเลยกินก่อนเลยค่ะเดี๋ยวมาแป๊บเดียวค่ะ แม่ แม่ทำอะไรคะ
ก็แม่เห็นกางเกงแกขาดอ่ะแม่ก็เลยจะซ่อมแซมให้หน้า
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่แม่ไม่ต้องทำหรอกปกติหนูก็ไม่ค่อยได้ใส่อยู่แล้วอะใส่แค่ตอนอยู่บ้านไม่ต้องทำหรอกค่ะ
แต่มัน
ไม่เป็นไรจริงๆค่ะแม่แม่ไม่ต้องกังวลนะเพราะว่าหนูไม่ค่อยได้ใส่จริงๆเอางี้ถ้าแม่ว่างเนี่ยแม่ดูทีวีก็ได้นะคะเดี๋ยวหนูเปิดช่องให้ นี่ ถ้าหนูจัดการเองค่ะ
แกดีนะดีลูกสาวฉันกับลูกเขยฉันอะ ดีกับฉันมากเลย แต่ว่าฉันมาอยู่ที่เนี่ยนะฉันไม่ได้ทำอะไรเลย รู้สึกว่าไร้ค่า สู้ฉันกลับไปอยู่บ้านนอกทำสวนดีกว่าแก เนี่ยอยู่เนี่ยนะของอะไรก็แพง ฉันว่านะ แค่นี้ก่อนนะแก เออเออ โอเคโอเค อืมบ๊ายบาย
แต่ก่อนนะตอนที่แม่อยู่บ้านเกิดอะทุกๆอย่างแม่รับผิดชอบหมดเลยแต่พอแม่ย้ายมาอยู่กับเราอะเราก็ไม่เคยให้แม่ได้ทำอะไรเลยจนแม่คิดว่าแม่เป็นคนที่ไร้ประโยชน์ไปแล้วพี่รู้ไหมคะหนูก็เลยพยายามให้แม่ได้ทำนู่นทำนี่บ้างก็แค่นั้นเอง
อ๋อ แบบนี้นี่เอง ถึงว่าล่ะทำไมช่วงนี้ปาล์มใช้งานแม่บ่อยจัง ขอโทษนะ
อืม เลอะหมดเลยเนี่ย
ขอโทษ โอ้ย โอ้ย
พวกแกสองคนทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยแม่มานี่เถอะค่ะมาเล่นโยคะด้วยกันดีกว่า อู้ ช่วยถือของนะคะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ยกยกขึ้นอย่างนี้ค่ะแม่ใช่ใช่แล้วก็แล้วก็ยกขาขึ้นมาอย่างนี้ นั่นแหละแล้วไม่อย่าเลาะอย่า
ถ้า
อย่าเลาะ ได้ไหมคะ
ถ้าอะไรเนี่ยปาล์ม
เออหนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะเพราะว่าหนูก็เพิ่งหัดเล่นค่ะ
ถ้ามันถูกแน่นะ ฮะ
คิดว่าน่าจะถูกค่ะ ได้ไหมคะ แม่คะ หนูว่าหลังจากเนี้ย เวลาเลิกงานเนี่ยหนูว่าพวกเราเนี่ยมาเล่นโยคะกันดีไหมคะ
ได้ได้
<laughs> มาเล่นกันทุกวันเลยเนาะ
เริ่มเริ่ม
มาต่อดีกว่า
ผมขอเล่นด้วยคนได้ไหมครับแม่
อ๋อได้สามคนก็สนุกดีมา
มา มามายก
เอาเอาใหม่
ยังไงนะ
ยก ยก
นี่นี่ยกยกยกเหมือนป้าบอก
แม่ยกสูงกว่านี้ดิ
มันมันยืนไม่ได้อะครับแม่
การที่เราไม่ให้พ่อกับแม่ทำอะไรเลย อาจจะดีก็จริง แต่ก็อาจจะทำให้พวกท่านรู้สึกไม่มีค่า บางทีเราอาจจะต้องให้พวกท่านได้มีตัวตน และทำให้ท่านรู้สึกว่าพวกท่านมีความสำคัญและความจำเป็นต่อเราบ้าง